พิพิธภัณฑ์หลวงปู่ตื้อ อจริยธัมโม ตั้งอยู่ที่วัดอรัญญวิเวก อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม ท่านเป็นพระมหาเถระฝ่ายวิปัสสนากรรมฐาน สายหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต เดิมนั้นท่านบวชในฝ่ายมหานิกาย เป็นสหธรรมิกของหลวงปู่แหวนสุจิณโณ ได้เที่ยวธุดงค์ไปด้วยกันเป็นเวลานาน หลวงปู่เป็นผู้มีอุปนิสัย พูดจาแบบตรงไปตรงมา มีปฏิภาณไหวพริบเป็นยอด ได้ชื่อว่าเป็นผู้มีฤทธิ์อภิญญามากรูปหนึ่ง เป็นผู้เป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เมื่อครั้งที่ท่านยังไม่ชราภาพ ท่านชอบเที่ยวธุดงค์อยู่ทางภาคเหนือ ภายหลังญาติโยมทางนครพนม จึงนิมนต์ท่านกลับไปจำพรรษาที่บ้านเกิด และท่านก็ได้มรณภาพที่บ้านเกิดของท่านเอง
ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ หากผิดพลาดประการใด ขออภัย ณ ที่นี้ด้วย ขอบคุณครับ